สายตามันจะค่อยดีขึ้น
สายตาจังบ่อันนั้นบ่
โอ้ยเขาเลยไปหายากินอยู่ที่เลย
ปวดแขนนี่ละติ
โอเค
ซอยหมู
ได้อยู่
ได้อีแล้ว <laughs> ตอนบ่ใหญ่ปานใดจังกินสบาย
หนังจังบ่เจ็บแขว
แม่นยามแล้วเจ็บแขวได้ตอนใหญ่เนาะ
เออ ถ้าตอนไหนลุงก็กินไม่ได้ แล้วลุงไม่มีแค่วเลย
ลุง
สบายดีลุงป้า มื้อนี้น้องน้ำผึ้งลงมาแต่วัด
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องไอ้เนาะทางสร้างเพิ่นก็กำลังปิ้งไข่พี่น้องทางลุงเพิ่นเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็สิมาขัวหมูพี่น้องขัวหมูใส่ผักโอ้มื้อนี้อีหลาไปใส่บาตรบ่มื้อนี้
เลย
อืมไปกับไผนะ
กับเอื้อยนางแล้วก็เอื้อยน้อย
ไปกับเอื้อยนาง อ๋อเห็นไหมพี่น้องสาวเฮามื้อนี้ผมบ่ได้มีผมลงจังติมื้อนี้ <laughs> ไผมัดผมให้เจ้า
แม่ลำพรมาแต่เมื่อวานนี้
อ่านอนเพิ่นนอนคักไอ้เด้อพี่น้องเนาะลองปิ่นมาดูอีหล่ะโอ้เบิ่งนี่ทุกสินอนบ่ได้อันนั้นเลยดอกเนาะ <laughs> ยังงามคือเก่าไปเดี๋ยวเจ้าล้างผักเด้อเออสิซอยหมูบ่เฮ็ดอันนั้นจะซอยผักก่อนผักกาดหัวน้อยๆ
อากาศจะเอามา
สบายดีลุงป้าเอาอาพ่อแม่ ลูกมีหมาแท้ๆ
มาเดี๋ยวซอยหายเจ้าซะ
ซอยซอยหมูบ่เจ้าสิซอยบ่อันนี้
ห้วย
ให้มาพี่ก็ได้ล่ะปินปินปินหนาเอาพี่เอาหนังตั้งก็ได้เจ้าจะเสียนั่นหนุ่มสินเด้หนังตั้งเลยเออมื้อนี้ป้าน้องสาวเฮานี่สวยเป็นพิเศษเลย <laughs> ได้สินกะสีงามพร้อม
อันนี้สินรถเนาะ
กินบ่ล่ะแล้วก็มีผักบ้งพี่น้องเนาะผักผักบ้ง มา
ผักบุ้งหลายหลาย
ผักบ้งหลาย
ใส่เบิดเลยบ่
หมูก็หลายอยู่แล้ว
ใส่เบิดเลยบ่ผักบุ้ง
ใส่เบิดเลยก็ได้หรือว่าหลายผลบ่
หลายแท้
หลายผลบ่เด้อวะ
บ่หลายหรอก
น้อย
ใส่เบิดเลย
ใส่ ผักหลายมีวิตามิน
กินผักหลายมีวิตามิน
บำรุงสายตา
บำรุงสายตาผู้เพิ่นยังรู้อีก
เยอะๆสายตามันจะค่อยดีขึ้น
สายตาจังบ่อันนั้นบ่
โอ้ยเขาเลยไปหายากินอยู่ที่เลย
ปวดแขนนี่ละติ
โอเคปวดแขนแห้งพี่น้องมันเป็นไงนี่
เพิ่นมาแต่โดนเติบแล้วแต่ว่าท่าเพิ่นมาแต่อันนั้นไขประตูบ่ได้ จนลุงมา
น้องน้ำผึ้งใส่ไปอยู่เลย
นั่งนั่งอยู่นอกพี่น้องเพิ่นเพิ่นลงวัดเนาะมาว่าสิเฮ็ด
ใส่กุญแจไปอยู่เลย
สิสิเฮ็ดกินก็เข้าเรือนบ่ได้ก็เลยว่าเออ
ลุงสร้างมีวีซ่า
ลุงแหล่ค่ะบ่มีอันนั้นยังใครได้เนาะ
อี ว่าอี
เบิ่งบาทเครื่องนี้บ่
อี
โอเคแหละคอยระวังมือเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวลุง
บ่อยาก
ระวังมืออีกละ
ปล่อยวิซ่าใส่
บ่เชื่อหรอกจะใครบ่ได้
กุญแจใส่ไปอยู่แล้วเฉพาะ
ใครบ่ได้
เอาใครบ่ได้ในนั้นเนาะเอาใครได้เด้
ลุง ลุงมีมนต์
มื้อนี้เป็นวันพระพี่น้องเอ้ยเพิ่นลงไปใส่บาตร
แม่นบ่วัน
แม่น
มั่นใจแล้วบ่เว้า
อืมเสือมื้อที่ว่ามื้อนั้นค่ะบ่แม่นบ่อีหล่ะแม่นบ่เออ
แม่น
พอดีเสยพี่น้องนุ่งเหมาะเลย ลงบาตรใส
ตอนนั้น่ว่าสิให้หลานแล้วเอื้อง่ายไปหลานแล้วก็เลยลองลงเบิ่ง
เออ โดย
แต่เขาไปเบิ่งไปเอา
พอดีเลยบัดนี้งามเลยอือแก้วซอยแล้วก็ล้างเด้อมีน้ำมันพร้อมหมูกะ
นั่นแหละมันจะอร่อย
แม่นบ่
น้ำมันน้ำมันมัน
จะอร่อย อร่อยจริงๆ
รถทัวร์กับหมูอะไรสูงกว่ากัน รถทัวร์กับหมูอะไรสูงกว่ากัน
ถั่วกับหมูค่ะบ่รู้
อืม เอารถทัวร์กับหมูอะไรสูงกว่ากัน
รถทัวร์เนาะเนาะน้องผึ้งเนาะ
มั่นใจ
บ่รู้
โอ้โฮ
หมูสูงกว่า
หึ
หมูสูงกว่ารถทัวร์
หมูสูงกว่า
มันสามชั้นเด้
สามชั้น
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น
รถทัวร์มีแต่สองชั้นแม่นบ่
หมูน่ะบ่มีสามชั้นกับหกชั้น
นี่ล่ะมาซอยใส่นี่มันจังอันนั้นเบิ่งไอ้ซอยใส่อันนี้บาดนี้
เงินร้อยชั้น
เป็ดลอยน้ำเห็นจักขา
ฮะ
เป็ดลอยน้ำเห็นจักขา
เห็นมันก็สีขา
น้องน้ำผึ้งซอยบ่เป็นได้หล่ะเนาะอ้าวจันจะตักน้ำมาล้างเด้อแล้วสิซอยหมูเฮ็ดมีการซอยหมูก่อน
บ่เกี่ยวกับเป็ดเด้อเห็นเลยมันจะสีขาเลยเห็นเลยน้องขาไปไม่ได้เลยเห็นเห็นไหมเห็นเลย
มีดก็บ่อยากขาวปานใดเนาะ
เป็ดกับไก่ตัวใดมันกว่ากัน
เป็ดกับไก่บ่
อืม ตัวใดมันกว่ากัน
บ่แพ้บ่แพ้หมู
น้องน้ำผึ้งตอบได้อเอื้อยตอบบ่เป็น
บ่แพ้หมู
เป็ดมัน
นี่ ดูแล้วว่าแตกหรือไม่แตก ผมว่าไม่แตกจะแตกได้ยังไง
แต่
นี่จะกินได้เลยนี่ ไข่เขาเรียกไข่ปิ้งนะเฮ้ย
ป้ามีด มีดบ่ขาว
ไม่
อืม
เลย
ได้ต้มนะเฮ้ย
มีโขกบ่
ไม่ได้ต้มไม่ได้ทอดนะเฮ้ยปิ้งอย่างเดียวนะเฮ้ย
อืม
ถ้าลุงส่งงานง่ายงามส่งกันสั่น
ไป
ส่งลงนี่
โอ้ ยหลานงามแน่ถิ่นนี้ไผซื้อให้เจ้า
หรือว่าเดินเดิน
จำบ่ได้เลย เออ ยังพอดีคือเก่าเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่งหากะเห็นเพิ่นนุ่งสิ้นครั้งแรกนี่ถุงงาม เจ้าไปแต่จักโมงใส่บาตร
ไปไปเจ็ดโมง
อ๋อไปเจ็ดโมงมาแปดโมงปลายแม่นแหละได้ซอยตอนน้อยอยู่บ่
อ้าวไข่หลังคาแหละบาด
มันจะไข่เลย
ไก่เพิ่นขึ้น
มันจะไข่
อืม
หลังคาพี่น้องเอ้ย
นะมันจะไข่เลย
มันหามีอันไข่เลย
มันหาเสียงมง
ไก่นะตะกี้นะมันขึ้นไปไข่อยู่เทิงหลังคา
นั่นแหละบ่แต่งหยังให้มัน
แล้ว แล้วมันไข่อยู่เทิงหลังคาเลยไข่นะ
มันก็กิ้งลงเลย
บ่
ตกแต่พูด
บางอันก็กิ้งลงบางอันก็ไม่ได้กิ้ง
แน่
กิ่งลงเลยแตกบ่บัดนี้
บางอันก็แตกบางอันก็ไม่ได้แตกเพราะว่ามันคาในหลังคาตอนนั้น
ไข่ โอ้
ไก่ไม่มีรัง
มักไล่เสียงไก่เลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นหลังคาพุ่นซอยหมูสิขัวหมูบัดนี้เมื่อวานนี้รู้แล้วผักอันนั้นมาผัดได้ได้ต้มกินเนาะบ่ได้ขัวใส่หมู
บ่รู้ว่าสิมีชิ้นหมูอะเอาอันอากาศขาวมาสิ
เราก็ซื้อมาเต็มอันนั้น
อากาศขาวมันเยอะๆเป็ดลงไปกินเมื่อเราเบิดหลายต้นเถอะ
มีแต่ผักอันนี้ ล่ะ
มาเอาของใส่
ก็สิจะอยากซอยบ่
ว้าย
อยากซอยบ่ซอยเลยล่ะเดี๋ยวเอ้ยล้างผักก็ได้
อย่างนี้เขาเรียกไข่ปิ้งเด้อพี่น้อง
ไข่ปี
สุกแล้วกินได้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ต้มบ่ได้แกงบ่ได้คั่วบ่ได้จืนปิ้งนะพี่น้องนะ
ใส่แล้วครับเป็นงัว
มันอร่อยนะไข่ปิ้งนะ
อ๋อ
มันหอมอีกนะเฮ้ยหอมดีเฮ้ยไข่ปิ้งเฮ้ยอร่อยจริงๆ
อืมอืม
ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เชอะเชอะเชอะมันก็เหี้ยอะไรลงมานี่เลย โอ้โหกินนี่มาพี่แล้วก็เข้าหม้อกระทะหมู
โอ้โห
ไก่เพิ่นขึ้นอยากอยากขึ้นไข่หลังคาอ้อซอยเป็นเสยตอนน้อยๆล่ะจะเคยซอยเองอยู่บ่
เคย
เคย อืม
หนาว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 พี่น้องหนาว
เพิ่นซอยงามไหมอันนี้
หนาวเย็นเลยพี่น้องเด้อ
ไปเสิร์ฟผักก่อนซะผักบุ้งพี่น้องผักหลาย
ผักบุ้งหลายกว่าหมู่
แม่นเดี๋ยวมันก็โยกลงคือเก่าหั้นแหละ
เดี๋ยวมันก็มีวิตามินหลาย
กินผักก็ดีต่อสุขภาพ
ถ้ากินหลาย มันก็มีวิตามินหลาย
ใหญ่ไม่ไหวกินหลาย
เย็นเทว่า
ใส่ผักเต็มหม้อเลยสิ
เออหือ
ใส่ผักเต็มหม้อแหล้วจังอันนั้น
สิ้นนะใส่ตอนเดียวก็พออยู่จังพากัน
คนกินว่าผักควายกินว่าหญ้า
น้องสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นซอยหมูมื้อนี้สุดสวยเลยมื้อนี้ แม่เพิ่นมัดผมให้แต่ว่านี่พี่น้องยังงามคือเก่าป้าดติโต <laughs> น้องป้ามื้อนี้น้องสาวหน้าหักได้พี่น้องเนาะนุ่งสิ้นสีบัวว้าติโตมีดเข้าอยู่ไว้ล่ะเข้าบ่เพราะว่าเอื้อยอันถูใส่ก้นอันนั้นแหละก้นครกซอยหมู
ข้าว ได้อยู่
ได้อีแล้ว <laughs> ตอนบ่ใหญ่ปานใดจั่งกินสบาย
หยำจังบ่เจ็บแขว
แม่นยำแล้วเจ็บแขวได้ตอนใหญ่เนาะ
เออ ถ้าตอนไหนลุงก็กินไม่ได้ แล้วลุงไม่มีแข้วไง
ลุงแหล่แฮ่งบ่มีแขว
ลุงว่ามีแข้วแล้วแข้วกำลังที่ป่งเลย
ซอยตอนน้อยๆอีหล่ะเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งตอนขัวก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะสิไปขัวกันเลยมาพี่น้องบัดนี้ก็สิมาลงมือขัวหมูก่อนเนาะทางไอ้สร้างเพิ่นไอ้โหลดลุงแหล่เพิ่นก็อยากกินข้าวไว้เติบเลยนี่ล่ะมานั่งนี่ก็ได้นั่งตั้งเอา น้ำมันก็เบิดบ่นี่ย่างไว้ล่ะอยู่ในนี่พอได้จำเนาะ
หมดแล้ว
เบิดแล้วอะใส่ก่อนเนาะหน่อยหนึ่งก็ได้ติมันบ่ลงเลยเนาะ
หมดแล้ว
น้ำมันหมดไฟแห้งๆเนาะน้องเนาะ
ต้องไปซื้อน้ำมันด่วน
เบิ่งเอ้ยเบิ่งอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนั่งท่าเด้อนั่นแหละบ่เป็นหยังดอกขัวไปซะ มันก็ใส่ผักอยู่แล้วเนาะ
เลย
เบิ่งยังอืมยังอยู่ เพราะว่าอันนี้มันก็มีน้ำมันอยู่พี่น้องหน่อยหนึ่ง อันเนี้ย
นี่เขาเรียกไข่ปิ้ง
อันนี้นะ
ไข่ปิ้ง
ปิ้งกินกัน
หนังหนังหนังลงอีกล่ะ
เขาย่างแล้วเขาปีกแล้วมันสิแตกสิตามเขา
โอ้โหแตกแท้ๆปิ้งบ่เป็นแตกเลยเจ็บจะตาย
ไม่อยากเอาใส่ทางกลางนะ
ได้ได้ได้ยังไทยไหนก็ได้ เดี๋ยวจะ
เอาเห็ดบ่ขนาดประตูยังไขบ่เป็นเลยล่ะเนาะแต่แต่ขาน้องเพิ่นมาจากวัดพี่น้องเอ้ย
จะบอกให้ เดี๋ยวลุงบอกสูตรให้ก็ได้
ลุงเพิ่นมาก่อนก็เลยขายหายได้โอ้ยหล่นซะ
ที่ไข่ น้องพึ่งลืมกุญแจ
ฝีมือน้องสาวได้อพี่น้องซอยนำนี่ตอนนี้โอเคเลยล่ะเนาะจะมักซอยตอนน้อยอยู่
อืมไปเรียนหน่อยได้
ขาล้นเนาะ
เดี๋ยวมาทีละ
นั่งนั่งใส่ก็ได้อะ
ดูสิ
นั่งตั้งนี่ล่ะ เดี๋ยว
ที่เรามันทำไม่ได้เลย
ระวังสินเปื้อน
น้องแล้ว
สินงามครับ
บ่เปื้อนหรอก
มันเคยจะแตกเลยตับเลย
เปื้อนบ่ ใส่อันนี้น้ำก็ได้หน่อยหนึ่ง
ถ้าไม่เคยมันแตกเลย
จ้ะ
หอม
หอมเนาะโอ้มื้อนี้นุ่งเต็มสุดเด้อมื้อนี้
เราเป็นยางออกก็ได้อะไรก็ได้แต่ใครมันมันจะเป็นเรื่อง
วันนี้เพิ่นก็มาแต่เช้าเติบพี่น้องเอ้ยเนาะทางลุงอ่าลุงแหล่กับไอ้หลอยเพิ่น
มันไทยอะไร ที่เดียว เดียวมาเป็นยังไงนะ
มากับน้องราตรีก็มายามเช้านี่ก็คือมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่นกินนำน้องเพิ่นก็ยัง ยังบ่ค่อยรู้หยังปานใดดอกพี่น้องเนาะย้านเพิ่นบ่มีแนวกินหั้นแหละในนี้ก็มีแต่ไข่เลยล่ะเนาะ
เจ็บท้อง ที่แล้ว
ไข่กับปลากระป๋อง
ด้วย
ว่านี่กินหมูกระทะแซ่บบ่อีหล่ะ
แซ่บ
แซ่บอ๋อ
มันมาคนที่แล้ว
เพราะว่าซื้อมาซื้อหมูกับผักบ้งพี่น้องมาปลูก แล้วก็มีผักอันนี้ผักอิหยังเกาะจะเอิ้นผักกาด
ผักกาด
ผักกาดช่อมบ่
ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวมันเป็นสีเขียว
มันต้องมีดอกนั่นแหละเนาะ
เลย
ใส่เลยเนาะใส่ผักเลยก็ได้ใส่เลย
เลยโอเคเอากินแน่
ลุงแหละคำว่าหลายโพดใด
เขาบ่กล้ากินเด้
ผักนะ
ฮะ
หลายโพดใดค่ะ
บ่หลาย
ใส่เบิดเลยบ่
เขาบ่กินดอกเป็นตาย้าน
หลายโพด
หลายนี่มันหยุบลงกว่าน้อย
ยุบลงยังใส่อีกบ่
ก็เอาไว้ตอนเพชรนี้จ้ะก็
แม่นแม่นกินตอนสวยเนาะ
อืมตอนช่วย
ผักหลายโพดบ่เต็มหม้อ
แล้วหาเนื้อมาใส่
ผักหลายโพด
อือ
โอ้โหอร่อยแล้วผักเยอะ
หมูเนื้อหน่อย
หมูหมูน้อยบ่หมูน้อยกว่าผักติ
เลย คันผักหน่อยหมูหลาย
อืมจะมักกินหมูหรือบ่หรือว่ามักกินผัก
มักกินเบิดสอง
มักกินเบิดสองอืมดีแล้วกินผัก มีประโยชน์ต่อร่างกายเด้อเพิ่นว่า
กินผักกินหมู
อืมถ้าบาง
ส่ำเก่าเหมือนเดิม กินหมูแล้วอ้วน กินผักแล้วจ่อย
อาเจ้าเจ้าอยากอ้วนอยู่บ่อีหล่ะหรืออยากจ่อยหึ
เบิดสอง
เบิดสอง <laughs> เอาเบิดสองพี่น้องเอ้ยน้องสาวบ่เอาจ่อยกะเด้โยกลงแหละ เพราะว่ามันผดอยู่เนาะถ้าซีมก่อนจั่งเอาเมี้ยนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เดี๋ยวได้ไปเอาอีกแต่แรกว่าสิเอาหน่อไม้มาแกงจะอยากอยู่บ่อีหล่ะแกงหน่อไม้เอออยากว่ะมื้อหน้าก่อน เพราะว่าย้านมันบ่ทันพี่น้องเอาหน่อไม้มาแกงก็เลย เอาแนวง่ายๆก่อน
ว้าวรสชาติหอม
อืม
ได้ไก่สีเปื่อยอะ
ใกล้แล้วโยกลงแล้ว
มันส่ำกันเลยมันแห้งเลย
ส่ำกันนี่ล่ะเอ้ยหรือว่าใส่อีกบ่บ่พอดีเนาะยังใส่ได้อีกเทื่อหนึ่ง
หรือเอาผักใส่อีก
เอาผักใส่อีกก็ได้เนาะกินหลายคนแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ป้าบุญบ่มามื้อนี้
มื้อนี้ป้าบุญเพิ่นยังบ่ทันมาแต่อั่นเพิ่นว่าเพิ่นไปบุญอยู่บุญบ้านบ่ใส่เบิดเลยบ่นี่ล่ะ
บ่เลยแล้ว
เนาะเสียดายผัก
อุตส่าห์ซอยมาแล้ว ต้องรอให้มันแห้งก่อนเนาะ
แม่นรอให้มันแห้งลงก่อนหน่อยหนึ่งอยากกินข้าวแล้วบ่เจ้าน่ะ
ได้กินแล้วยังบ่ได้กินแต่เช้าพู้น
อ๋อ
ลงวัดเลย
เลยจะไป7โมงบ่อีหล่ะ
เลย
เออซื้อหยังไปใส่บาตร
ซื้อขนม
อ๋อขนมเขา
เบิ่งในโทรศัพท์คือสีแดงเลย
อ่า มันเป็นนำกล้องเลยล่ะเว้ยมันมันออกสีชมพูสีน้องสาวเพิ่นเนาะ สีงาม
เฮ้ย
อัน
กล้องอยากออก
แล้วใส่พริกป่ะ
มีเพิ่น
สีแดง
แล้วตำพริกใช่ป่ะ
ซื้อขนมมาอยู่เดะฮะ
เรือเรือก้อยก้อยต่างหากก้อยแจ่ต่างหากเนาะ
เอาแจ่วต่างหากก็ได้
ตำแจ่ต่างหาก
ซื้อขนมมาให้เจ้าอยู่อยู่กับตาโลด
มาเลยพวกเราขนม
ป๊า
ว้าว
สีสันเป็นตาแซ่บแท
ตุ๊ก้ตา
อยากกินแล้วบัดเนี้ย
เอามารายงานพี่น้องก่อน
ซื้อในห้างนี่แหละเพราะว่าเพิ่นว่าว่าตัวเจ้ามักเนาะอีหล่าขนมเนาะ
มารายงาน
เลยอยู่ร้านป้า
เอาก็
พี่น้องก่อนนะเฮ้ย
ติ๋ว
เอาตัวเพิ่นมักได้ขนมกับพี่น้องนี่ถูกใจน้องสาวเรา
ดู
อืม
อื้อหืออร่อยแล้วขนมนี้
เป็นพวงเลย
นะ
ได้จักถุงละซื้อมาเนาะ
เราเราขาย
นี่พี่น้อง ขนม น้องลาตีเอามาผ่าก
บ่เห็นลุงแหล่ซ้
น้องพึ่ง
ถ้าชอบจะสิเป็นหลอดเลยนี่แหละ
ำสบายดี เออเจ้ามักบ่อยล่ะ
อันนี้อันนั้นนะมันแข็ง
ไหน
อืม
นี่
เพราะว่ามันเป็น
น้องน้ำผึ้งหมัก
ร้านใกล้เรือนเด้พี่น้องซื้อมาเช้านี้ลุงอยากก็กินแล้วแหละ กินนำน้องนั่นล่ะเนาะ
โอ้จะกี่แค่วลุงบ่นี่
ปันกิน ปันกันกิน
ปันกินเหรอ
ปันกิน
ปันกันกิน
เจ้าปันกิน
ปันกินว่ะ
ปัน
ขนม
เว้า
กัน
ด้วยพี่น้อง
ผิด
กินขนมด้วยพี่น้องโอ้โห
เกลี้ยงหน้าตา
ขนมเต็ม
บ่เห็น
ทำเป็น
เลย
ลุงซ้ำสบายดีเด้อ
ทำทำเป็นอร่อยสบายดี
อันมาก็ได้
อือหือ
อ่าเป็นตาแซ่บแท
ทรงที่อร่อยเลย
้ น้องสาวเฮ็ดกินเนาะ
ไก่สีสุกแล้วนี่น่ะ
ไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวก็เอาผิกมาเฮ็ดแก้ว
พอดีเลยเนาะพอดีแซ่บ
ไอ้ที่ลาด
ผักกินนำกันเลยล่ะเนาะแซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้
กินขนมมาหรอ
หิวข้าวเลยเย็นกะ
หิวข้าวแล้ว
เลย
เออ เดี๋ยวก็ได้กินพี่น้องเอ้ยอะเดี๋ยวคลิปนี้สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะก็มาคั่วหมูใส่ผักบุ้งน้องสาวเพิ่นเป็นคนเฮ็ดพี่น้องก็ว่าเด้อเจ้าเดี๋ยวคลิปนี้สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะจากคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคน ที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องโดย จากคลิปนี้ไปแล้วสบายด
สีบายดี